โอ้โหเนื้อมันรูมันเหลือแค่นี้เองอ่ะกระติดเดียวเองนะ เมื่อวานนี่แบบว่าเป็นรูแบบใหญ่มาก
นิ้วยัดเข้าไปนะ
ใช่ที่นิ้วผมยัดเข้าไปเลย แล้ววันนี้เลือดออกน้อยมาก เมื่อวานนี้เลือดแบบโอ้โห เสียดายเมื่อวานไม่ได้ถ่ายไว้ก็ไม่คิดว่ามันจะหายเร็ว แล้วก็ไม่ได้แบบว่า
เอารูปผมแอบ แรกเลยที่น้องแตกอะ
<laughs>
เออมันต้องกลัวกล้อง
คือง่ายพวกนี้ถ้าเกิดมันไปเลอะเดี๋ยวมันจะไปเลอะที่ตรงที่เป็นโหมดธรรมดาก่อนที่ลดการอักเสบตรงที่ต่างๆตามหางเขาก่อน พี่จุกดูให้ผมนะว่า50แล้วหยุดนะ เห็นปะ เดินได้ คนปุ๊บน้ำออกเลย เดี๋ยวลูกใจเย็น
มาเล่มาเล่มาเล่
ไม่ถึงแค่ ไม่เนื้อหมาไม่ ประมาณนี้
ใช้ได้เลยค่ะพี่
สุกละ เดือดหูเดือดเนื้อเนี่ย เดี๋ยวทำแผลให้เสร็จแล้ว ได้ แปะยากมากเลยอ่ะ ทำไมไม่เหรอวะ แปะนั่นแหละกลัวมันจะ หลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดดีไหม
ก็ผมว่าผมทานี่ทุกวัน โอโตแม็กอะไรอย่างเงี้ย
โอโตแมกทาได้ดีไม่มีปัญหา
ผมทาแล้วนวดพี่ก็รู้ว่าดีขึ้นเยอะเลยนะ
เอาทุกอย่างที่มี ถูเป็นกี่ข้างนะนิดเดียวเองอุ้ยขี้หูสกปรกกินไหมอะ ยังรักทั้งบ้านเลยนะเนี่ย แล้วถ้าไม่ดื้ออะ แล้วฮาเล่ถ้าเกิดเรียกเขาเขามาเองไหมแบบหมายถึงว่าไม่ต้องจูงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเป็น
อันนี้แค่หูสกปรกนะก็คือแค่จริงๆอยู่บ้านก็คือเช็ดนะครับเท่านั้นเองครับหูก็จะดีขึ้น
พ่อผมเลย
อ่ะจริงดิ
ตัดเล็บตัดเล็บเสร็จ
คือเขามีการทดลองเขาบอกว่าใช้ยาหยอดหูเนี่ย ก็คือจะหายเร็วขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ใช้เลยแค่เช็ดแห้งอย่างเงี้ยครับทุกวันอ่ะ14 วันหายแล้วอ่ะ
นี่มันตรง
เดี๋ยวขามันเจ็บ
โอ้ยลูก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  ใจเย็นนะลู
ไม่สบายเหรอเล่
ดูเหมือนจะไม่สบายแต่จริงๆแล้ว ไม่ใครยังไงพี่แนะนำว่าหยอดไอตัวใหม่ไปก่อนนะครับ ครับ นานแล้วเปล่า ใครอาบ ครับผม เหงื่อออกเยอะมากเลยเนี่ย ครับ สุดแค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องกลัวว่าโดนแก้วหู ถ้าเป็นคนเนี่ยมาเยอะกัน
เสร็จแล้วเล่
ดึงข้างนึงลูก
เล่ตัวเล็กจะไม่ว่าอะไรเล่
ไม่ครับผม ได้ เอาเลยล้างเลยครับผมตามสบาย ก็วันนี้ก็คงเห็นนะครับว่ามี2เคสที่มีปัญหาเรื่องของผิวหนังนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นเกิดแผลขึ้นมาเราก็มีการลองใช้เครื่องเลเซอร์นะครับในการที่ช่วยรักษาแผลนะครับถามว่าเลเซอร์ไปช่วยได้ยังไงนะครับเลเซอร์เนี่ยอย่างตัวที่เราใช้เนี่ยนะครับก็มีอยู่2โหมดโหมดแรกก็คือว่าใช้เพื่อในการผ่าตัดโดยเฉพาะนะครับซึ่งไอ้โหมดนี้ก็จะไปใช้พลังงานที่ค่อนข้างสูงในการที่จะจิ้มลงไปหรือจี้ลงไปในที่ต่างๆนะครับในส่วนของร่างกายสามารถที่จะตัดเรียกว่าตัดเนื้อเยื่อให้ขาดได้ก็สามารถทำได้ในโหมดที่2ที่เห็นในการใช้รักษาแผลจริงๆจังๆก็คือจะเป็นโหมดที่ว่า therapy นะครับในโหมดของ therapy ตัวนี้ก็คือเป็นการใช้เลเซอร์เนี่ยเข้าไปทำให้เกิดการสร้างพวกคอลลาเจนหรือชั้นพวกเนื้อเยื่อต่างๆกระตุ้นให้เกิดเซลล์ในระบบของร่างกายเนี่ยทำการแบ่งตัวแล้วก็เกิดการสร้างพวกคอลลาเจนนะครับทำให้เกิดแผลเนี่ยหายได้เร็วขึ้นฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเวลาที่จะให้แบบเลเซอร์พวกนี้เข้ามาช่วยเนี่ยมันสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้แล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นให้เกิดการหายของแผลได้เร็วขึ้นนะครับงั้นทั้ง2ตัวจริงๆแล้วคือถ้าเดี๋ยวเราไปดูในรูปของเขาเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าวันที่1ก่อนที่ใช้เลเซอร์เนี่ยแผลเป็นยังไงนะครับวันที่2เป็นยังไงวันที่3เป็นยังไงนะครับผม
อยากรู้ก็ได้รู้กันไปแล้ว อยากเห็นก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับ
ใช่ครับ
Red Bee กุ้งมีทั้ง
ครับ
Red Bee มีทั้ง
อืม
Black Bee นะคะ ตัวเล็กๆ น้อยๆ
มีเสือ
เออใช่
เสือเนี่ย
มีเป็นลายเสือด้วยก็มีเหมือนกันเนอะ
เสือเดี๋ยวก็มีสิงห์แล้วก็กระทิงแรด
และ
ฉันเป็นลิเก
<laughs> รวมอยู่ในนี้หมดเลย <laughs> เอางี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันแล้วถึงความน่ารัก
อืมใช่ครับ
เห็นถึงเสน่ห์ของกุ้ง Red Bee กันแล้วเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ดูแลเขามีอะไรบ้างเรียกว่าเป็นดูแลเลยนะเพราะเขาแบบว่าต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนาะ
อืม ครับผม
ใครที่ตั้งใจจะเลี้ยงนะคะ กลับมาเจอกันวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Pet Society ค่ะ
สังคมดีๆของคนรักสัตว์ครับ
น้องจ้ำ
พี่หม่อมครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ